นี่นะครับทุกคนคุณโซลี่โดนแล้วนะครับใบหนึ่งนะครับ จากร้านค้าของฝากนะและทุกคนครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปข้างบนกันทำบุญกันนะครับ
และตอนเย็นๆทำท่าเราไม่ได้ไปไหนลองดูถ้าฟ้าเปิดนะ สวยงามมาก แล้วที่นี่มันจะมีรถไลท์ซึ่งอาจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ วันนี้มาเปิดฤดูท่องเที่ยวฤดูล่าหมอกกันนะ ตอนนี้หมอกกำลังขึ้นเลยครับ เดี๋ยววันนี้พามาเดินเที่ยววัดผาซ่อนแก้วแล้วก็เที่ยวเขาค้อกันนะ เดี๋ยวรับชมกันครับ นี่นะครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวที่วัดผาซ่อนแก้วตอนนี้ก็คึกคักมาก ๆเลยนะ ร้านอาหารเปิดเต็มเหนียววิวดีๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศร้านขายของที่ระลึกกันนะ เสื้อผ้างานฝีมือของที่นี่สวยมากเลยนะ ก็เป็นของชาวเขาครับ เป็นขนของคนท้องถิ่นเลยนะ <laughs> อุปกรณ์กันหนาวต้องมี เพราะว่าถึงหน้าหนาวที่นี่ก็หนาวจริงนะ อย่างตอนฝนตกก็หนาวจัดเหมือนกันนะครับที่เนี่ย <laughs> ลาหมูบู <laughs> กระเป๋าสวยกระเป๋าสวย ใครมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมอุปกรณ์อย่างหมวกหรือแว่นกันแดดนะ ช่วยได้เยอะเลยนะ เพราะว่ามันอยู่บนยอดดอยยอดเขาเนาะแดดก็จะแรงครับ อย่างผมมานี่ผมใส่แว่นกันแดดก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะ อืมกระเป๋าสวยงานฝีมือทั้งนั้นเลยครับ ก็มาอุดหนุนชาวบ้านชุมชนกันนะทุกคน นี่นะครับทุกคนคุณโซลี่โดนแล้วนะครับใบหนึ่งนะครับ จากร้านค้าของฝากนะ ร้านกระเป๋าใบนี้นี่นะครับแหมโดนจนได้นะ มา ก็ ตอนนี้ที่เรามานะครับ มันเป็นฤดูท่องเที่ยวเต็มเหนี่ยวแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นคนเยอะมากๆแน่นอนครับ นี่นะครับก็เป็นมุม signature ของที่นี่นะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ เป็น เป็นแลนด์มาร์ค <laughs> โอ้โห หมอกกำลังขึ้นเลยครับทุกคน วัดก็สวยงามเหมือนเดิมนะ วันนี้คนอาจจะเยอะหน่อย
ขอพร
แต่ก็มาเที่ยวกันได้ครับ
พระ
โห หมอกกำลังขึ้นเลย
พระบอกเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปวัดกันนะครับ <laughs> นี่เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูวิวที่ขอบนะ หมอกกำลังขึ้นเลยทุกคน สวยมากสวยมาก อลังการมากเลย ตรงนู้นนะครับ เป็นถนนลอยฟ้านะ เป็นวิวที่เพื่อนๆขับผ่านแล้วก็จะเห็นวัดผาซ่อนแก้วอยู่ข้างหลังนั่นแหละ เราก็จะเห็นวัด เราก็จะเห็นวัดจากมุมนี้เลย <laughs> ส่วนมุมวัดก็จะเห็นถนนจากมุมนี้เหมือนกัน เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ สวยมากเลยหมอกกำลังขึ้นเลย ตอนนี้ก็เป็นฤดูท่องเที่ยวแล้วนะ <laughs>
วันนี้นะคะเป็นวันที่
สวยงามอลังการมากเลยครับ ไปทุกคนครับ
ส่วนเงินท่านใส่ตู้หรือสแกนคิวอาร์แผ่นศิลาฤกษ์ที่โต๊ะโฆษกนะ
เดี๋ยวเราพาขึ้นไปข้างบนกันทำบุญกันนะครับ
วันที่ สิบแปด สิงหาคมเวลาบ่ายสองเก้านาทีจะวางศิลาฤกษ์สร้างพระมหาเจดีย์เก้ายอด
อืม ทางนี้ทางลง
มาปิดทองไว้ให้นะที่โต๊ะโฆษกนะครับ
ท่านก็เห็นเองนะเราไม่ได้ไปไหนลองดูถ้าฟ้าเปิดนะสวยงามมากแล้วที่นี่มันจะมี Northern Light ซึ่งอาตมาตั้งแต่เกิดมาก็มาเห็นที่เนี่ย Northern Light ก็คือแสงมันจะแบบ เอาเมืองไทยเราเรียกว่า rainbow cloud เป็นเมฆรุ้งขึ้นมาแต่ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ย เป็น Northern Light แต่พัฒนาชีวิตได้พนมมือว่าตามดังๆพรุ่งนี้ ต้องดีกว่าวันนี้ นิดนึง ไม่ต้องดีมากเดี๋ยวดีแต่เดี๋ยวดีแค่วันเดียวอะดีสักนิดหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ยิ้มหลับเตียงนอนไม่ใช่เตียงคิดเพราะฉะนั้นอย่ากบฏกับตัวเองใครนอนมีความสุขเราขอเป็นหนึ่งในนั้นด้วยแล้วก็สวิตช์ออฟเลยจะไปขึ้นเตียงนอนท่องคาถาเสร็จแล้วก็ยิ้มหลับไปเลยตื่นปุ๊บยิ้มปั๊บท่องคาถาตอนเช้าวันนี้ ต้องดีกว่าเมื่อวาน ทำมือด้วยนิดหนึ่งจะดีขึ้นทีละนิดรับรองว่าชีวิตมันจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นแน่นอนใครขี้เกียจก็ขยันขึ้น นิดหนึ่งใครนอนดึกก็นอนเร็วขึ้นนิดหนึ่งใครตื่นสายก็ตื่นเช้าขึ้นนิดหนึ่งใครขี้บ่นหันไปทางคนขี้บ่นใครขี้บ่นก็น้อยลง นิดหนึ่งใครฟุ้งซ่านมากก็น้อยลงนิดหนึ่งใครขี้เหล้าขี้ยาเลิกได้ดีถ้าเลิกไม่ได้ก็น้อยลงนิดหนึ่งใครบ้าหวยบ้าเบอร์สงสัยจะเลิกยากเว้ยอันเนี้ยไปมาหลายที่แล้วก็น้อยลงนิดหนึ่งใครขี้เหล้าเมายาเลิกได้เลิกไปเลยนะสุขภาพต้องมาก่อนเพื่อต่อกรกับหมู่มารสุขภาพที่ดีไม่มีขายอยากได้ต้อง ทำเองอ้าว
วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเนาะเพราะเป็นหยุดยาว
มันเป็นน้ำมันผสมเป็นน้ำมันปลอม ถ้าเราจะเติมน้ำมันเนี่ยเราจะเติมปั๊มที่หนึ่งหรือปั๊มที่สองดี
แต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าวัดผาซ่อนแก้วเนี่ยเขาเป็นสถานปฏิบัติธรรมด้วยนะ
ปั๊มที่หนึ่งจ้ะเพราะว่าน้ำมันของเขาดีส่วนปั๊มน้ำปั๊มที่สองนี่เป็นน้ำมันหลอกลวงที่จะทำให้
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่แบบว่ามาใช้เวลาในช่วงวันหยุดเนี่ย มาจำพรรษาที่นี่นะ
รถเราสุขภาพย่ำแย่
บางคนก็อาจจะมาช่วงสั้นๆ แบบเสาร์อาทิตย์สองวันอะไรอย่างเงี้ยก็สละเวลามากัน
รถพังไปเยอะแล้ว ฟังให้ดีนะ
ที่นี่เนี่ยก็มีชื่อเสียงในกลุ่มคนที่
รถเราพังแค่ไหน ดวงตาแต่เวลาเราจะเติมน้ำมันให้เขาเนี่ยเราเลือกปั๊มที่ดี
อยากหาทางสงบ ปลีกวิเวกมาอยู่เหมือนกันนะเห็นแบบเนี้ย
ทีนี้มาดูร่างกาย
อาจจะดูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พลุกพล่านเนี่ยแต่ก็มีคนมาอยู่ดู
ยกนิ้วก้อยขึ้นมาทั้งหนึ่งนิ้ว ขอซื้อนิ้วก้อยสักนิ้วหนึ่งเนี่ยแสนหนึ่งขายไหม
มาทำให้ใจสงบที่นี่เหมือนกัน ถ้าใครเคยเข้ามาที่วัดผาซ่อนแก้วเนี่ยจะรู้นะว่าเขาจะมีป้ายแบบ
ไม่ขายสองแสนเนี่ย แค่นิ้วเดียวสองแสนไม่ยอมขายแล้วทั้งร่างกายเราตกราคาเท่าไหร่
ห้ามส่งเสียงดังรบกวนในพื้นที่ที่ มีการ
มันราคาแพงกว่ารถเยอะมากเลยนะ
เข้าพรรษาหรือว่าเป็นพื้นที่สงฆ์หรือพื้นที่ที่
ดวงตาสักดวงหนึ่งเนี่ยแสนหนึ่งขายไหม
มีญาติโยม มาทำการแสวงบุญหรือทำสมาธิปลีกวิเวกกันด้วยนะครับ
ก็ไม่ขาย เพราะฉะนั้นร่างกายเรามันแพงกว่ารถยนต์ต้องเยอะ
ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ
แล้วเวลาเราเติมสิ่งต่างๆเติมน้ำมันให้กับร่างกายเนี่ยเราเลือกปั๊มที่หนึ่งหรือปั๊มที่สอง
ที่แบบใครอยากจะหาทางสงบ ก็ลองมาที่นี่ดูก็ได้ครับ วัดผาซ่อนแก้วก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับ
ทาง
นี่ก็จะเป็นวิวบรรยากาศด้านนอกนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินวนกันนะ บนยอดของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลย อืม ใช่ใช่ใช่ สวยมากเลยทุกคนมุมเนี้ย เดี๋ยวพาออกไปถ่ายดูข้างนอกกันนะ นี่นี่นี่ โอ้โห อืม อืม ลมเย็นครับ โอ้โห เห็นกังหันลมตรงนู้นด้วยทุกคน เออ <laughs> เห็นกังหันลมตรงนู้นด้วยนะ วิวดีมากโอ้ยหมอกกำลังฟุ้งมาทางนี้เลย อืม สวยสวย อ่าไป นี่
ไปไหนคะ
เดี๋ยวพาเดินวนสักรอบหนึ่งนะครับ เออไม่เคยเดินวนทางนี้เลย นี่ข้างบนนู้นก็จะเป็นปิโนลาเต้นะ แล้วก็ตักม้อครับ ตักม้อก็อยู่ข้างบนนี้แหละ หมอกกำลังขึ้นเลยทุกคนโอ้โหหน้าฝนแล้วนะฮะ ต้องมาเที่ยวเขาค้อนะ อ๋อ สุดแล้วสุดแล้ว อ๋อ มันตันแค่นี้ครับทุกคน
อันนี้คือเซเว่นที่สวยที่สุดในประเทศไทยที่เรา
อ่าเซเว่นเซเว่นในสายหมอก อ่าเซเว่นในสายหมอกเขาจะมีที่ให้นั่งด้วยนะเซเว่นสาขาเนี้ย ไม่ธรรมดา
ขอเรียนเชิญพอเฝ้าเราทุกท่าน มาร่วมกันยกเหล้าเข้าพรรษา เพื่อเป็นการเทิดไทยองค์ราชา ที่แล้วทานโปรดอภัยให้เป็นทานสาธุสาธุ ทำบุญทำศรัทธาไปลูกนะ นี่แหละบุญของเรา เอาเงินมาทำบุญสร้างทานบารมีจะได้รับจะได้รวยจะได้ไม่ยากจนนะ นี่ขอ เป็นเงินใส่ตู้ตรง ใส่ตู้ ตู้พระไตร สุขโมทนาคุณชนิตาสราวุธคุณ
ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะพาไปเที่ยวกันต่อที่เขาค้อนะ แล้วพบกันครับ